สา เอ้ย สา สา สา
ไป ไปไหน ฮะ ไปไหน สา ไม่เอา สา ตรงเตจีนะ โอ้ ไอ ไปไหน ดู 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 สา โอ้ อะไรให้แก้โซ่บ่ จะไปไหน จะไปไหน ไปหาพ่อ ไหนพ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหน อ้าว ดู ไปหาพ่อ ไหนพ่ออยู่ไหน ดู ดู กอด ก็ให้ไปถอดโซ่ให้ อ้าว ดู รีบถอด รีบถอด สาบอก ไหนพ่ออยู่ไหน บอกก่อน บอกก่อน ไม่แก้นะงั้น ไม่แก้โซ่ให้นะ ดูดึง สาไม่เอา ดู เอ้ย สา เย้ ค่อย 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 เหลือ ค่อย โอ้ ไปหาพ่อ พ่ออยู่ไหน รู้ไหมนี่ เอา ไปก็ไป ตามหาพ่อก่อน สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ ช่อง FAMILY SRITHAPTHAI นะ Supansa จะไปไหนไม่รู้ ดึงมือไปแก้โซ่ <laughs> อีกแล้ว เออ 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 รู้แล้ว ค่อย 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 จ๋า เอ๊ะ ค่อย โอ้ รีบแก้ รีบแก้ สาบอก เออ รู้แล้ว รู้แล้ว อ๋อ แก้ให้แล้ว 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 พ่อไปไหน พ่ออยู่ไหน ฮะ เฮ้ย ไหนพ่ออยู่ไหน เบนนะ ไม่เอา ไม่เอา ไหนจะพาไปหาพ่อ พ่ออยู่ไหนล่ะ รู้ไหม ทางไหน นู่น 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 อยู่ไหน เอ้ย อยู่นี่ สา ถอย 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 สา ถอย เออ ถอย ทางนี้ นี่ ไปข้างหน้านู่น เบนเว้ย ไหน เสียงอยู่ไหน ว้า ละมุนเลย ดู ดู ไหนพ่ออยู่ไหน โอ้ ดู ดูดันไป โอ้ ตัวเล็ก โอ้ ดู ดู ดู
ไปไหนมานี่ ไปไหน ไปไหน
อ่ะ ฮะ ไปไหน สา
ไปไหน ไปไหน ทำอะไร ฮะ
เดี๋ยวแม่หลบก่อน
อ่ะ เอา
โอ้ มาทำอะไรตรงนี้
โอ้
ฮะ ยกกันอะไรไปไหนปั๊ม
ไม่รู้ให้เห็นเขาให้ดึงไปถอดโซ่ให้เขา เดินหนีก็ไม่ได้ถอดโซ่ให้ดึงอย่างเดียวดึงไว้ให้ไปถอดโซ่
โอ้ พ่อทำงานพ่อทำความสะอาดบ้านลูก
โอ้ย จะไปช่วยพ่อ โอ้ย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 
ระวังระวัง
นะสังกะสี
พ่อทำความสะอาดบ้านนี่แขกจะมาพัก
โอ้
ก็เลย
ทำความสะอาดบ้านนะครับ
ทำ ฉุกเฉิน สวัสดีครับผม จะมาช่วยพ่อเหรอลูกฮะ
เห็นแต่ดึงมือให้ไปถอดโซ่ให้เร็วๆเร็ว
โอ้เนี่ยทำไมหนูแสนรู้จังเลยลูกนะ แสนรู้จังเลยค่ะฮะ
ดู
ช่วยพ่อเหรอ
เข้า
ช่วยพ่อหนูยืนเฉยๆเนาะ
อยากเข้าไปด้วย
ยืนเฉยๆยืนเฉยๆพ่อทำงานก่อนลูก
โอ้อยากช่วยอยากช่วย ดูดิโอ้เด็กน้อย อยากช่วยพ่อ
ทำงานไงพ่อทำงานไงทำงาน
สาย
เฮ้ยระวังมันไหม
อ่ะ
ดูว่าทำตา
ทำตา
ยืนให้กำลังใจเฉยพอแล้วเนาะ
เอา
ทำงานอยู่ตรงนั้นเลยอยู่กับพี่ปาล์มเด้อ
เออ เอาเออ
อยู่กับพี่ปาล์ม
อะไร พ่อออกมานี่
เดี๋ยวทำความสะอาดบ้านลูกทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดบ้านไง
ดูสาวน้อย อะไรเข้าไปดึงอะไรนั่นโอ้ยพ่อจะได้ทำความสะอาดไหมนั่น
โอ้ เดี๋ยวว่าช่วยเฉยไงช่วย
ดู จะไปไหน จะไปไหน เดี๋ยวไม่ยอมให้พ่อทำงาน <laughs> Supansa
ก็จะมีแขกใครจะมาพักไงลูก มาพักไงนั่งลงเร็วอ้อนก่อนถ้างั้นทำไม่ให้พ่อทำอ้อนก่อนอ้อนก่อนดีๆ อ้อนก่อนดีๆนั่งลงอ้อนก่อน
เออ
อ้อนก่อนจะหยุดทำอ้อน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 นั่งลงดีๆเอาอ้อนก่อนเร็วอ้อนก่อนอ้อนยังไงอ้อนยังไง
เออยังไงอ้อนยังไงเอา
อ้อนยังไงอ้อนอ้อนก่อน
เออ
อ้อนก่อนยังไงอ้อนก่อนดีๆ
โอ้ดู
อ้อนก่อน อ้อนก่อนเดี๋ยวจะพาเที่ยวอ้อนก่อนเร็ว
โอ้ อ้อนดีๆอ้อนดีๆ
อ้อนอ้อนก่อนเร็วอ้อนก่อน
อ้อนยังไง พ่อเข้าไปทำงานแล้วนั่นพ่อเข้าไปทำงานแล้ว
อ้อนก่อนอ้อนดีๆอ้อนดีๆอ้อนดีๆอ้อนทำไงอ้อนทำไง อ้อนทำยังไงอ้อนทำไง
อ้อนก่อนแล้วเออโอ้ดู
อ้อนทำไง
โอ้
อ้อนทำไง อ้อนทำไง
เออโอ้
อ้อนทำไงอ้อนทำไงนั่งลงดีๆนั่งลงก่อน
จะนั่งกับพ่อ
นั่งลงดีๆก่อนเร็วนั่งลง
ภาษา
นั่งลงดีๆอ้อนก่อนดีๆนั่งลง
อ้าว ไม่ได้ไปเที่ยวแล้วนี่
นั่งลงเร็ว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 
พูดไม่ พ่อบอกไม่ฟังนี่
อ้อนก่อนอ้อนก่อน นั่งลงดีๆอ้อนทำไงอ้อนทำไงอ้อนทำไง อ้อนทำไงอ้อนทำไง อ้อนทำไงอ้อนทำไง อ้อนทำยังไงอ้อนทำยังไง
เออทำไง
อ้อนทำยังไง ไม่เก่งแล้วนี่อ้อนทำไงอ้อนทำไง
พ่อไม่พาวิ่งเล่นนะ เฮ้ยไปเด็ด <laughs> ดอกไม้พ่ออีกภาษา
อ้อนทำไงอ้อนทำไง อ้อนทำไงดีๆเอาดีๆ
โอ้
อ้อนทำไง
จะเข้าบ้านแบบนั้น เดี๋ยว
อ้อนทำยังไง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 อ้อนดีๆ อ้อนก่อน อ้อนทำไง อ้อนทำไงอ้อนทำไงนั่งลงอ้อนก่อนอ้อนดีๆนั่งลง ดีๆเอาดีๆนั่งลงเร็ว อ้อนก่อน เนี่ยไม่รักเลยเข้าบ้านเลยนะนี่
เข้าบ้านแล้ว เออ อ้าวพ่อเข้าบ้านแล้วอ้าว
อ้อนก่อนอ้อนก่อนอ้อนก่อนนั่งลงนั่งลงก่อน
อ่ะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อน อ้อนดีๆอ้อนดีๆ อ้อนก่อนที่จะออกไปนั่งลงดีๆ อ้อนก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลง เนี่ย
ดู อะไรอะอะไร
อ้อนดิไม่อ้อนอ้อนพ่อดิ
ตัวเองไม่ยอมอ้อนนะขี้โกง ไม่อ้อนแต่อยากให้พ่อพาวิ่งเล่น
เอาอ้อนก่อนนั่งลงดีๆ อ้อนก่อน อ้อนก่อนยังไงเออนั่งลง อ้อนก่อน อ้อนนั่งลงดี
เออดูทำดูทำโอ้ดูทำ เออ เออดูดูดูสาวน้อย
ๆผมว่าให้อ้อนดีๆ สถานที่ไม่อำนวย
สถานที่ไม่อำนวยครับน้องไม่กล้านั่งครับ
มามามา
อ้าวอ้าวพ่อไปแล้วพ่อไปแล้ว
เย้
โอ้ยกลัวจะพ่อหนีเนาะ supansa นี่ โอ้โหค่อยๆค่อยๆเออค่อยๆเห็นพ่อเดินค่อยๆค่อยๆตามพ่อนะ เออค่อยๆไปแล้วไปแล้วพ่อไปแล้ว
มา
อ่ะ เฮ้ย
เอาในอ้อนทำไงถ้าอยากเที่ยวทำไงอ้อนก่อนทำไง อ้อนก่อนทำไง อ้อนก่อนอ้อนก่อนเออเนี่ย อ้อนก่อน
เออ
อ้อนดีๆขี้เกียจอ้อนดีๆเออ อ้อนลง อ้อนก่อน อ้อนดีๆเอออ้อนดีๆ เออดีมาก
เออ
ดีเก่งจังเลย
เออ
เอออ้อนก่อนอ้อนก่อน
คนเก่งเออคนเก่งเออ
เออ
เออดีใจดีใจ
อ้อนดีๆนั่งลง
นะนั่งลงดีๆสา เออดูทำดูทำ
นั่งลงดีๆนั่งลง
เออ
อ้อนก่อนดี
ดูทำ
ๆนั่งลงดีๆอ้อนก่อน
อ๋อ ดูดู งอนงอน
ดูอะไร ดู พ่อจะทำงานก่อนยังไม่เสร็จนี่แขกจะมานอนพักนี่ไปหาพี่ปาล์มไปให้พี่ปาล์มพาไปผูกไป ไป <laughs> ดูนะ ไปให้พี่ปาล์มพาไปผูกไปเดี๋ยว
อะไรแบบนี้เยอะ
อยู่กับพ่อ อยู่กับพ่อ เออ ดูดูทำที่
เยอะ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 
ไปหาพี่ปาล์มไป ไปหาพี่ปาล์มไปหาพี่ปาล์มโอ้เจ๊ เจ๊มาช่วยเอา supansa ไปผูกหน่อยเจ๊
สา นั่น
เจ๊มาช่วย supansa ไปผูกเลยเร็ว เดี๋ยวรอพี่จีก่อนเนอะ รอพี่จีก่อน
เออตายเออ
อ่ะ
เออ
มาช่วยเอา supansa ไปผูกเลยเร็ว
นี่
เดี๋ยวพี่จีพากับพี่ปาล์มพา supansa ไปผูกเนาะลูกเนาะพ่อจะทำงานก่อนนี่
ไป
ไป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 
ไม่เอา
ไปสองคนจะเอาไปบ้านได้ไหมนี่ <laughs> ไปเจ๊
อ่า
เจ๊ เจ๊
จ้า เว้ย
โอ้พ่อจะทำงานกันเด้อให้พี่ปาล์มพาไปผูกเด้อ ไปปาล์มพาน้องไปผูกไป ไป ไปไปกับพี่ปาล์มเด้อไป
ไปไปไป
ไปผูกไปเดี๋ยวพ่อจะทำงานบ้านก่อนเนาะ เดี๋ยวอะไรงี้
ถอยถอย
ฮะ ไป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 
จ้า
ไปพี่ปาล์ม เย้
จ้า
เย้ เย้ ไปไปหาพี่ปาล์มไปพี่ปาล์มไป
มา
ไปปาล์มจุงหัวไปเลยไปเร็ว ปาล์ม
จ้า เยอะเยอะเยอะ
ปาล์ม เย้ เย้
ดูเขาก่อน จ้า เอ้ยบอลเลย ไปไปไป
เย้
ไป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 
เนี่ยพ่อจะทำงานพ่อไม่ได้ไปไหนลูกไม่ได้ไปไหน ไปปาล์มไปไป
ไปมามา
ไปไปไปจูงหัวไปปาล์มไป
มา
ไปไปกับพี่ปาล์มไป
รถอะไรมา
ไปชิมของ มา
ไปกับพี่ปาล์มเด้อ
มาเร็ว มาเร็ว
โอ้ไม่ยอมไปทำไงนี่
โอ้ อะไรวะ
พ่อก็เดินไปปะ
อะไรจ๊ะ
ไม่เพราะว่าจะทำงานให้พี่ปาล์มมาไปผูกยังไงไม่ไปอ่ะไปไปไป
ไปไป
ไปไปยงไปยงไปไป ไป ไปกับพี่ปาล์มไปกับพี่ปาล์ม ไปไป
โอ้ยเอา
เอ๊ะ จะไปทำงานเลยนะ
ดู
อะไรเหรอ
เยอะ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 ไปเยอะเยอะเยอะ เยอะ รักเยอะ เอาหลังครับ
เอาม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 าเข้าด้วยกันมาทางกัน มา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 เข้าด้วยกันเข้าด้วยกันไม่หนีแล้วมามามาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้เนาะ
นู่นแบบพี่หอยอยู่เนี่ย ดู ไอ้เจ็บดีมากเลยยังเลย
เฮ้ยช้าช้าช้า ช้า
นัตัวไอ้ตะเลิกเดินเอา
ช้า
ไม่ยังไม่อ่ะ
ช้าช้าช้า ช้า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  พอเนื้อน้องตามพ่อ พอเนื้อ
เอาไว้
ช้าพอเนื้อ
ไอ้
โอเปะเลยบ้าเบียด
พอเนื้อพ่อ
ติ๊กได้เราไปใหญ่
เออไอ้เบียมาเสมอเมื่อ
พอเนื้อ
นี่แกภูมิใจ ไม่
พอเลยพอเลย
ให้ใต้หน้าหน่อย
เออถ่ายดี อะไรเป็น
พอพอ เฮ้ยใช่ใช่พอเนื้อ
สงสารจะมาพูด
เสียแรงมัน
มันยาก
ได้ใช่ป่ะนะ ไอ้ว่าพ่อเว้ย
เออบ่
เจว่าพ่อเว้ย
มานี่เร็ว
เออเสียมันโดนเสียกี่
ได้ใช่ป่ะครับ
ระวังยิงลอยเด้อ แต่ก็ได้ยิงลอยเลย ตกหลุมรัก
รักมอเอ้ยนี่
อยู่กันเชียรู้
มามาลูกมา
รอเนี่ยกูฝึกอาเจียง
อาเจียบพวก
เดี๋ยวพ่อทำงานก่อนเนาะโอเคครับโอ้เมื่อกี้ช่างจะตีพ่อ Supansa วิ่งมาช่วยเลย เพราะว่าช่างเคเดี๋ยวบันดังโดนแน่ช่างเค ตีพ่อหนูเหรอ กดแชร์กดไลค์กด subscribe ครับผม ช่อง Family SRITHAPTHAI ครับสวัสดีครับ